สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK ค่ะ โตโยต้า AE112 นะคะ คันนี้เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้ ปี 1997 นะคะ ไม่เคยติดแก๊สนะคะทุกท่าน ราคา 68,500 บาทค่ะ ความร้อนปกตินะคะ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีค่ะ แน่นๆกันเลยนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานค่ะทุกท่าน รถยนต์คันนี้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวค่ะ ภายในก็สวยสะอาด สีภายนอกก็สวย กระจกเป็นไฟฟ้า ภาษีพรบปี 65 นะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆด้วยค่ะ ที่สำคัญมีประกันชั้น 3 ด้วยนะคะทุกท่าน เจ้าของดูแลไว้ดีมากๆเลยนะคะ 68,500 บาท ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อดูรถทดลองขับกันก่อนได้เลยค่ะ ติดต่อเจรจาต่อรองราคากับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะคะ เบอร์ติดต่อเจ้าของใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้ว สามารถโทรคุยรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดดูรถทดลองขับได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ